สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Malena ผู้หญิงสะกดโลกเป็นหนังปี สองพัน หนังก็จะเล่าถึงมาเลน่านะครับ ผู้หญิงคนเดียวเลยที่สวยที่สุดในเมือง ถึงแม้เขาเนี่ยจะแต่งงานแล้วก็ตาม เขามีสามีคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าดีโน่ สามีของเขาได้ออกไปรบ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้รู้ข่าวว่าสามีของเขาน่ะตายในสนามรบ แล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาในมุสโสนีเนี่ยได้ประกาศสงครามกับประเทศอังกฤษ ในหนังจะมีพระเอกนะครับชื่อว่าเรนาโตเป็นคนเล่าเรื่องราวทั้งหมด เรนาโตได้เล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาเลนา มาเลนานี่เขาเป็นสาวสวยที่สุดในเมืองนะ เขาเป็นภรรยาของนีโน่ ดีโน่สามีของมาเลนาเนี่ยเขาได้ออกไปรบในสงครามเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะครับ เรนาโตหรือว่าพระเอกเนี่ยเขาเจอมาเลนาในตอนที่เขาอายุ สิบสอง ปี ตอนนั้นเขาเพิ่งได้จักรยานเป็นคันแรก เขาก็เลยปั่นไปเข้าแก๊งกับวัยรุ่นกลุ่มจักรยานกลุ่มอื่น แต่เด็กวัยรุ่นแถวนั้นเขาก็ไม่อยากรับเข้าแก๊งนะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยเขายังใส่กางเกงขาสั้นอยู่สำหรับหนังเรื่องนี้แล้วนะครับสำหรับการที่ผู้ชายเนี่ยจะใส่กางเกงขายาวเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นผู้ใหญ่นะ ส่วนคนที่ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นเด็กอยู่ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับจะชอบไปนั่งดูมาเลน่าเดินออกจากบ้านนะ พอมาเลน่าเดินออกมาเนี่ยต่างคนก็ต่างมอง พระเอกเห็นมาเลน่ารอบแรกนะครับก็รู้เลยว่าชอบ พอมาเลน่าเดินผ่านพระเอกไป พระเอกเนี่ยเขาก็ปั่นจักรยานแซงมาเลน่านะเพื่อจะไปดักรอดูมาเลน่าอีกที่หนึ่งพระเอกก็ถามมานะว่าเธอชื่ออะไรหรอ เพื่อนของเขานะครับก็ตอบมาว่าเธอน่ะสวยที่สุดในเมืองแล้ว เธอชื่อมาเลน่า ภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกเนี่ยอยู่โรงเรียนนะ มาเลน่าเนี่ยหรือนางเอกนะครับเขาเป็นลูกสาวของอาจารย์นะ อาจารย์เนี่ยก็กำลังสอนอยู่นะครับ ก็มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็ถามกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมขอฟังลูกสาวอาจารย์หน่อย อาจารย์เนี่ยหูตึงนะครับ ฟังอะไรไม่รู้เรื่องก็เลยตอบกับเด็กนักเรียนคนนั้นไปว่าได้สิ ตัดภาพมาตอนดึกนะครับ พระเอกเนี่ยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดถึงแต่มาเลน่าคนเดียว หลังจากนั้นเขาก็เลยไปนั่งเฝ้าแล้วก็ติดตามชีวิตเหมือนกับสารคดีของผู้หญิงคนหนึ่งเลย ตัดฉากมาอีกวันนะครับพระเอกเนี่ยเขาได้ไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆที่ริมทะเล ก็มีคนหนึ่งนะครับพูดขึ้นมาว่าวันหนึ่งน่ะฉันได้ไปนั่งเล่นที่บ้านของมาเลน่าแล้วเธอเนี่ยก็เรียกฉันเข้าไปหา เธอน่ะใช้ฉันไปซื้อของ พอพระเอกได้ยินแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ทำทีเป็นปั่นจักรยานผ่านบ้านของนางเอกปั่นผ่านไปผ่านมาอยู่แบบนั้นแหละครับ แล้วก็มีอยู่คราวหนึ่งที่นางเอกเนี่ยออกมาเรียกเฮ้ยหนุ่มน้อย มานี่หน่อยไปซื้อบุหรี่ให้ฉันหน่อยเร็ว พอพระเอกได้ยินแบบนั้นมันก็เข้าทางพระเอกสิครับเขาก็เดินเข้าไปหา พอนางเอกจะยื่นเงินให้นะ พระเอกเนี่ยก็ไม่รับครับทำท่าเป็นเหรียญตกแล้วก็ก้มไปเก็บแล้วก็มองขาสวยๆของนางเอก พระเอกของเรานี่มันช่างจินตนาการเก่งซะเหลือเกิน ตัดภาพมาหาพระเอกครับเขาเนี่ยได้ขโมยกางเกงของพ่อนะ เพื่อไปตัดขนาดให้มันเล็กลง เพื่อเขาจะได้ใส่แล้วก็ไปอยู่กับแก๊งวัยรุ่นนั้นได้พอพ่อรู้นะพ่อเนี่ยก็ไล่ตี พระเอกใหญ่เลยนะตัดมาตอนดึกอีวันครับเขาเนี่ยได้ปีนหน้าต่างหนีออกจากบ้านของตัวเองเพื่อจะไปแอบส่องนางเอกที่บ้านเขาเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปแล้วก็ส่องดูมาเลน่าทางรูเล็กๆทางหน้าต่างจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้เห็นนางเอกนอนอยู่ที่โซฟากำลังนอนฟังข่าวสารของสามีของตัวเองอยู่นะครับและดูอารมณ์ของเธอแล้วเธอเนี่ยก็คงจะคิดถึงสามีของเธอมากต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้มาส่องกล้องมองมาเลน่าอีกรอบเขาเนี่ยกำลังอ่านจดหมายอยู่แล้วพระเอกเขาก็จินตนาการอีกนะครับว่าเขาเนี่ยได้ไปนั่งกินน้ำที่มันหยดลงมาจากผมของนางเอกพระเอกของเรานี่มันช่างจินตนาการเก่งซะเหลือเกินต่อมาก็ตัดมาที่ฉากที่นางเอกเนี่ยหยิบแผ่นเสียงขึ้นมาเปิดแล้วเธอก็ได้หยิบรูปสามีของเธอขึ้นมาดูพระเอกเนี่ยเขาก็แอบมองอยู่กำแพงอยู่นอกบ้านนะครับพอพระเอกแอบดูนางเอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รีบตรงไปที่ร้านแผ่นเสียงนะเพื่อจะไปซื้อแผ่นเสียงที่เปิดตามพระนางเอกเปิดเขาก็เอามาเปิดฟังตอนที่เขากำลังจะนอนนะครับแล้วก็จินตนาการไปถึงภาพของเขาอยู่ร่วมกับนางเอกต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้มานั่งเขียนจดหมายอยู่ที่โขดหินริมทะเลเขาเนี่ยได้มาเขียนจดหมายรักให้กับนางเอกนะแต่ว่าเขียนไปเขียนไปก็ไม่กล้าส่งครับก็เลยขยำแล้วก็โยนทิ้งลงทะเลไปต่อมานะครับก็ตัดฉากมาที่เขาเนี่ยประกาศรายชื่อผู้เสียชีวิตในสงครามนะแล้วหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นดีโน่สามีของเธอด้วยเธอเนี่ยก็เสียใจมากเลยนะก็เลยกลับมานั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเรื่องนี้ก็ไม่พลาดครับพระเอกเนี่ยก็ได้ตามมาเขาก็เห็นนางเอกนอนเสียใจอยู่พระเอกก็เลยจินตนาการว่าเขาเนี่ยกำลังจะปกป้องเธอจากนี้ไปผมจะอยู่เคียงข้างของคุณเองอันนี้คือจินตนาการของพระเอกนะครับต่อมานะครับผู้คนเนี่ยก็เริ่มลือกันว่าหมอฟันเนี่ยที่เข้ามาพัวพันกับมาเลน่าเนี่ยเขาเนี่ยได้เสียกันแล้วพระเอกเนี่ยก็ไม่พอใจนะเขาก็เลยแก้แค้นคืนนะครับโดยการถมน้ำลายใส่แก้วน้ำบ้างเยี่ยวใส่กระเป๋าคนที่มาดินทานางเอกบ้างก็ตัดภาพมาที่โบสถ์นะครับพระเอกเนี่ยก็ได้มาขอร้องพระเจ้านะให้ช่วยคุ้มครองมาเลน่าจนกว่าเขาจะโตขึ้นต่อมาพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ไปขโมยกางเกงในของนางเอกนะแล้วก็เอาไปอันนั้นแหละครับอยู่ที่บ้านของตัวเองรอบนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยเขารอบคอบนะโดยการเอาเตียงขึ้นมาแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับไม่ให้มีเสียงอีดแอดอีดแอดเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยพ่อเขาเนี่ยจับได้แต่พอเขาทำเขาอะไรเสร็จนะเขาก็เอากางเกงในเนี่ยมาโปะไว้หน้านะครับแล้วก็นอนแบบฝันดีหอมหวานเลยแหละแต่พอตอนเช้าเนี่ยไม่ตื่นครับพ่อเลยมาปลุกพ่อก็เลยไม่ชอบให้พระเอกเนี่ยทำแบบนี้นะเขาก็เลยปิดตายเลยนะครับปิดตายหน้าต่างไว้ห้ามออกจากนอกบ้านพ่อของพระเอกเนี่ยก็ตอกปิดแบบไม่ให้ออกไปไหนเลยนะไม่ให้ออกไปกินข้าวเลยนะครับจนพระเอกเนี่ยป่วยหมอก็เลยบอกว่าให้เขาออกไปข้างนอกให้เขาไปสูดอากาศเถอะหลังจากนั้นพ่อเขาก็เลยตัดสินใจยอมให้พระเอกเนี่ยออกมาข้างนอกเหมือนเดิมต่อมานะครับก็มีจดหมายจดหมายหนึ่งนะเขียนฟ้องมาเลน่านะครับฟ้องนางเอกเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้กับพ่อของเขานะก็ตัดฉากมาตอนคืนนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ไปส่องมาเลน่าที่บ้านอยู่ตามเคยเขาเห็นทหารนายหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านีออนมาหาเขาที่บ้านแล้วนางเอกเนี่ยก็นัดกับทหารคนนั้นมาหาเธออีกครั้งแล้วตอนที่ทหารออกไปนะครับก็มีเรื่องชกต่อยกับหมอฟัน ที่เขาเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นคู่หมั้นของมาเลน่าสุดท้ายเรื่องราวก็ถึงศาลนะภรรยาของหมอฟันเนี่ยก็ฟ้องมาเลน่ากลับนะครับแล้วทหารเนี่ยก็ถูกสั่งย้ายนางเอกก็พ้นข้อกล่าวหานะครับเพราะว่าทนายเนี่ยก็ช่วยไว้แต่ว่ามาเลน่าไม่มีเงินจ่ายค่าทนายนะเธอเนี่ยก็เลยเอาตัวเข้าแลกนะครับแต่ในเวลานั้นนะเรนาโต้เนี่ยหรือว่าพระเอกนะครับก็แอบดูเธออยู่ในตู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาเนี่ยก็โกรธให้กับพระเจ้ามากนะเพราะว่าเขาเคยไปพูดกับพระเจ้าไว้ว่าให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองเธอแต่พระเจ้าก็ไม่คุ้มครองเธอเลยต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ไปที่โรงหนังแล้วก็ให้สาวแก่เนี่ยสำเร็จความใคร่ให้กับเขาต่อมาแม่ของทนายเนี่ยก็จะให้มาเลน่าเนี่ยแต่งงานกับทนายนะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมแต่งนะครับแล้วสุดท้ายนะครับคนเนี่ยก็นินทาเธออีกทั้งๆที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ใส่กางเกงขายาวสมใจอยากแล้วแล้วช่วงนั้นน่ะมันก็เป็นช่วงทิ้งระเบิดพอดีเขาได้เห็นนางเอกนะครับเอาตัวเข้าแลกกับอาหารพอช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามที่มาแรงมากแล้วอาหารเนี่ยก็ขาดแคลนมากด้วยหลังจากการทิ้งระเบิดเสร็จพ่อของนางเอกเนี่ยก็ตายอยู่ในซากของโรงเรียนนั้นตัดภาพมาตอนที่พระเอกกลับไปส่องมาเลน่าที่บ้านของเธออีกครั้งเธอเนี่ยกำลังตัดผมสั้นอยู่นะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นทหารมาเคาะประตูหน้าบ้านเธอพอนางเอกไปเปิดเนี่ยทหารนายนั้นเนี่ยก็บอกว่าผมมีอาหารนะผมมีหมดทุกอย่างเลยอาหารกาแฟอะไรผมมีหมดเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ให้ทหารคนนั้นเนี่ยเข้ามาในบ้านเขาก็ชมนะว่าเธอน่ะสวยจริงๆสมคำล่ำลือมากหลังจากนั้นทหารนายนั้นก็ได้มอบอาหารให้แล้วก็จัดหนักกับนางเอกไปหลังจากนั้นต่อมานางเอกเนี่ยเขาก็ได้ตัดผมสั้นใส่ชุดดำแล้วก็ทำตามเหมือนที่คนในเมืองเนี่ยครับนินทาเขาเพื่อความอยู่รอดของเธอนะครับเธอเนี่ยก็ต้องเอาตัวเขาแลกกับทหารเยอรมันนะพอพระเอกได้เข้ามาเห็นนะครับเขาเนี่ยก็ล้มทั้งยืนเลยแม่เนี่ยก็คิดว่าผีเข้าแล้วก็เลยเรียกหมอเนี่ยมาทำพิธีส่วนพ่อของพระเอกนะครับก็รู้ดีว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ก็เลยไล่หมอเนี่ยกลับไปซะไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่วัยรุ่นอย่าไปคิดอะไรมากเลยเดี๋ยวก็หายต่อมานะครับทหารอเมริกันเนี่ยก็ชนะสงครามนางเอกเนี่ยโดนชาวบ้านลากตัวมารุมทำร้ายนะโทษฐานเนี่ยที่เธอเนี่ยอยู่กับทหารเยอรมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอะไรนะครับที่ผู้หญิงอเมริกาเนี่ยจะไปอยู่กับทหารเยอรมันแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกชาวบ้านเนี่ยก็ต่างอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสวยที่สุดในนี้แล้วหลังจากที่นางเอกเนี่ยโดนทำโทษโดนโทษอะไรของคนในหมู่บ้านแล้วนะเขาเนี่ยจะขึ้นรถไฟแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองอื่นนะครับพระเอกเนี่ยก็ตามไปดูเธอจนลับสายตาเลยนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับดีโน่สามีของนางเอกเนี่ยกลับมาที่บ้านนะแต่เขาไม่ได้ตายนะครับเขาแค่เสียแขนไปข้างหนึ่งเฉยๆบ้านของเธอนะครับหรือว่าบ้านของนีโน่เนี่ยก็กลายเป็นที่พักของคนจรจัดแล้วแล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงนางเอกเลยสักคนพระเอกเนี่ยเขาก็ได้เขียนจดหมายแล้วก็เล่าความจริงทั้งหมดให้กับสามีของนางเอกฟังนะครับว่าจริงๆแล้วนะมันไม่ได้เป็นตามที่ชาวบ้านนะเขาพูดกันนะ เขาน่ะจริงใจกับคุณมาตลอดเลย แล้วเขาก็รอคุณกลับมาตลอด แล้วเขาก็เขียนที่อยู่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีโน่เนี่ยก็ขึ้นรถไฟตามนางเอกไป พอหนึ่งปีต่อมาดีโน่กับมาเลน่าเนี่ยกลับมาที่เมืองอีกครั้ง ผู้คนก็อึ้งกันหมดเลยนะ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงที่เคยทำร้ายเธอไว้เนี่ยก็ยังไม่วายนินทาเธอนะครับ ก็ยังนินทาเธอเหมือนเดิม แล้วในขณะที่นางเอกเนี่ยเดินอยู่เขาเนี่ยก็ทำถุงส้มหล่น พระเอกก็เข้ามาช่วยเก็บถุงส้มคืนให้นะ แล้วตอนจบนะครับพระเอกเนี่ยก็ปั่นจักรยานสวนทางกับนางเอก พร้อมกับคำบรรยายสุดท้ายว่าในชีวิตที่เรเนโตผ่านผู้หญิงมาเนี่ยมันก็มีมากมายหลายเหลือเกิน แต่มีคำถามเพียงแค่ว่าฉันน่ะจำใครได้บ้าง ฉันตอบได้เลยว่า ฉันจำแค่ผู้หญิงที่ชื่อว่ามาเลน่าได้คนเดียวก็เท่านั้น แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาตรงไหนที่ผมไม่ได้สปอยตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ